สวัสดีครับชาว GZ และเพื่อนๆทุกคน วันนี้มาพบกับผมอีกแล้ว Mank Smile กับเกม Blade and Soul Revolution นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการลงดันเขาวงกตกันเนาะ หรือที่เพื่อนๆเรียกว่าดันควายนั่นเอง เพราะว่าบอสตัวแรกมันเป็นควาย <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการลงมัน ลงยังไง มี mechanic อะไรบ้างเนาะบอสตัวแรกสิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องระวังนั่นคือวิญญาณควาย หรือวิญญาณวัว หรือวิญญาณที่มันเรียกออกมาเนี่ย มันจะเรียกออกมาทุกครั้งเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันเรียกมาเนี่ยมันจะเรียกมาจากมุม แล้วมันจะวิ่งมาหาเรา ถ้าเราไปโดนมันเต็มๆมันจะแรงประมาณนี้ซึ่งค่อนข้างแรง พอวิ่งปุ๊บมันวิ่งชนเราก่อนแน่นอนแหละ เราก็พยายามวิ่งหลบอยู่ตลอดจะดีที่สุด แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เราต้องระวังก็คือไอตัว ไอเครื่องจักรเนี่ยมันจะเรียกออกมา ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นเวลาหรือทุกๆหลอดนะ แต่น่าจะลงหลอดหนึ่งปุ๊บแล้วมันก็จะเรียกเลยแล้ว trick ก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยส่ง damage ไปเคลียร์มันก่อน เพื่อที่จะตีบอสได้ง่ายขึ้น โอเคนะ คราวนี้มาพูดถึง skill บอสกันบ้าง นอกเหนือจาก 2 อันนี้ที่มากวนเรา skill บอสเนี่ยจะมีวงโหลดวงเนี่ยอยู่ทั้งหมด2วง เอ้ย3วง sorry 3วง วงเล็ก 1 วง วงใหญ่ 2 วง แล้วส่วนอันนี้คือไปข้างหน้านี้เพื่อนๆน่าจะหลบได้อยู่แล้วไม่มีปัญหา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวงมันมีอันไหนบ้างนะ อันอื่นจะเป็นที่ธรรมดาไม่มีอะไรเลย แล้วก็แค่หลบเท่านั้นเอง นี่ก็เรียกเครื่องจักรต่อ อันนี้พอดีมันลงหลอดไวมันก็เลยเรียกขึ้นจากอันนี้วงเล็ก วงเล็กเนี่ยมันจะโหลดค่อนข้างช้าหน่อย แต่ความสำคัญของวงเล็กก็คือมันจะมี2ฮิตดังนั้นพยายามหลบให้ได้ฮิตแรกก็ดี แล้วก็หลบเดินออกไป อันนี้วงใหญ่โหลดช้า มันจะทำการระเบิดพลังแบบนี้ ซึ่งเวลาระเบิดพลังอย่างเงี้ย มันจะทำให้เราติด stun ถ้าเราไปโดน ส่วนนี้โหลดวงใหญ่เหมือนกันแต่เป็น โหลดเร็ว ซึ่งเมื่อกี้นี้มันจะทำให้เราล้มนั่นเอง ดังนั้นทุกครั้งที่มาโหลดวงเก็บ dash ไว้ให้มันให้ เอาไว้ dash ด้วย โอเคนะ ดังนั้นไม่มีอะไรเลยครับ เราก็แค่เคลียร์ลูกแล้วก็หลบตามพื้น skill ของมันเท่านั้นเองตัวนี้ ไม่มีอะไรเลย ดังนั้น trick อย่างที่บอกไปเคลียร์เครื่องจักรก่อน แล้วก็ไอ้วัวมันวิ่งมาแล้วก็แค่วิ่งหลบมันไปไม่ต้อง dash มาเดี๋ยวดูต่อไป ด้านวงกตนี่ก็คือที่ตามชื่อเลยครับ มันก็จะเป็นเหมือนเขาวงกตนั่นแหละ ซึ่งแต่ละรอบเนี่ย loop การเปิดประตูของมันเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะ ดังนั้นอย่างที่ผมลงเนี่ยมันก็จะเปิดให้ลงมาข้างล่างใช่ไหมแต่ trick เวลาให้เราวิ่งที่การวิ่งแบบไม่ต้องเจอบอสเยอะ ไม่ต้องแบบเจอมอนเยอะสิไม่ใช่บอสเจอมอนเยอะเนี่ยก็คือให้เรามองรอบข้างอยู่ตลอดมองว่าเนี่ยซ้ายขวา มีทางไหมอย่างเงี้ยมันมีทางซ้าย ผมก็จะกระโดดไปทางซ้ายไม่ลงไปข้างล่าง พอกระโดดไปทางซ้ายปุ๊บเนี่ยส่วนใหญ่นะ พอกระโดดไปปุ๊บ เราจะเจออีกทางหนึ่งที่เราสามารถไปได้โดยที่ประตูมันจะเปิดแล้ว ดังนั้นการตีมอนแบบนี้ไม่จำเป็นต้องตีเห็นไหมว่าประตูเปิดแล้ว เราไม่ต้องเคลียร์มอน วิ่งผ่านไปได้เลย มอนเกิดก็ผ่านไปเลย ประมาณนี้ แล้วก็วิ่งผ่านไปเลยเพื่อประหยัดเวลาในการลงนะ ไม่ต้องไปไล่เคลียร์มอนทุกๆประตูที่มันเปิด map อย่างเงี้ยเปิดหมดเลยเห็นไหม แต่ผมจะเลือกที่จะวิ่งไปหาประตูใหญ่ เพราะมันจะไปหาบอสตัวที่2ทันที พอมาหาประตูใหญ่ไม่ต้องกระโดดลงนะ พยายามดูแท่นดีๆ คนไหนตก แนะนำตอนนี้เหมือนมันจะ bug นะ ไอตัวขึ้นว้าปานมังกรเนี่ย ไม่แน่ใจว่ามัน bug หรือแต่ว่าใน PC เนี่ยมันคือถ้ามีคนกระโดดมาได้เนี่ยมันจะโยกคันโยกตรงเนี้ยได้ เพื่อที่จะเปิดปานมังกร แต่ว่ามันไม่มีให้เปิดคันโยก ปานมังกรก็เลยเปิดไม่ได้นะ ดังนั้นถ้าตกให้กด หลบหนีจากพื้นที่แล้วมันจะกลับไปวิ่งใหม่ แล้วเราก็วิ่งกลับมาใหม่ โอเคนะ ประมาณนี้ คราวนี้มาถึงบอสตัวที่2 บอสตัวที่2จะมี mechanic นิดนึงก็คือให้ สังเกตไหมว่ามันมีวงฟ้ากับวงแดง วงฟ้าคือวงน้ำแข็ง วงแดงคือวงไฟ ทุกครั้งที่เราอยู่ในวงเนี่ย ทุกๆ1วิเราจะติด สถานะ ติดสถานะแล้วแต่ว่าเราจะอยู่ในวงอะไรนะ อย่างสถานะ burn สถานะน้ำแข็ง แต่ว่าสถานะพวกนี้ ไม่ต้องกังวลว่ามันทำอะไรให้เรา ถ้ามันยังไม่ครบ 10 stack ถ้ายังไม่ครบ 10 stack นะ มันจะไม่สร้าง debuff ให้เรา ดังนั้น trick ก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยไปอยู่ในวงสมมติว่าบอสมันเป็นวงสีฟ้าอย่างนี้ตามคลิปใช่ไหมเราอยู่ในสีฟ้าประมาณหนึ่งแล้วสมมติเนี่ยมันก็ติด stack 2 3 4 5ไล่ไปเรื่อยๆพอใกล้ๆประมาณสัก7สัก8เราก็เดินกลับไปหาวงสีแดงเพื่อที่จะล้างวงสีฟ้า แล้วก็กลับมาตีบอสใหม่ทำอย่างนี้เรื่อยๆเท่านั้นเอง แต่ถามว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ไปเขาเรียกอะไรดีไม่ไปล้าง buff มันจะ พอครบ10ปุ๊บมันจะเกิด debuff ขึ้น ถ้าเป็นอย่างสีฟ้าผมไม่แน่ใจ แต่คาดว่าน่าจะถ้าเป็นสีฟ้านะ ถ้าโดนครบ10 stack ปุ๊บมันจะลดพลังโจมตีเรา ถ้าบอสเป็นสีแดงครบ10 stack ปุ๊บมันจะลดพลังป้องกันเรา อย่างมากเลยโอเคดังนั้นพยายามล้างอยู่ตลอดเวลาดีกว่า แต่ไม่ต้องห่วงว่าสมมติเพื่อนตีเพลินใช่ไหม สมมติว่ามันไปครบ10 stack แล้วมันเปิด debuff แล้วเราโดน debuff แล้วแล้วก็แค่ไปล้างเหมือนเดิมได้เหมือนกัน แต่ว่าช่วงจังหวะนั้นถ้าเราโดนลุมพอดีเราก็จะเสียจังหวะแล้วก็ตาย trick ของอันเนี้ยก็อย่างที่บอกพอล้างเสร็จปุ๊บ มีแท้งหนึ่งคนอยู่ที่บอสแล้วก็ที่เหลือเนี่ยพยายามจิ้มไอ้ Frost Mask ที่เหลือเห็นไหม จิ้มไว้ให้มันตามตัวเองหน่อยเพื่อที่ช่วยแท้งหน่อยไม่ให้แท้งเนี่ยโดนการโจมตีจากรอบข้างทั้งหมด4ตัวเลยเนี่ยมันจะรับลำบากโอเคนะ เมื่อกี้เนี้ย debuff ที่ผมให้ก็คือเมื่อกี้นี้บอสมันจะเป็นสีฟ้ามันก็เลยเป็นน้ำแข็งนั่นเอง ส่วน skill บอสเมื่อกี้อย่างที่เพื่อนเห็นในคลิปเลยมันไม่มีอะไรเลย มันที่ระวังก็มี ดึงคอเนี่ยแหละจับไปจับมาจับไปจับมานั่นเท่านั้นเอง นั่นแหละ mechanic มันมีแค่เราต้องไปล้าง buff ตลอดเวลานอกนั้นก็ไม่มีอะไรละ ส่วนบอสตัวสุดท้ายมันก็จะให้เราตีร่างแยกของมันก่อน ตีตุ๊ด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 จะคล้ายๆร่างแยกก็ไม่เชิงเหมือนเป็นตัวมันแหละแล้วมันก็จะเรียกเพื่อนมันมาอย่างไอตัวนี้จะเป็นตัวลมสีฟ้าเนี่ยจะเป็นธาตุลม เมื่อกี้นี้อ๋อจะบอกอย่างหนึ่งว่าดันเนี้ยค่อนข้างที่จะใช้ Mechanics ค่อนข้างน้อยเลยนะ ดังนั้นความสำคัญอยู่ที่ CP มากกว่า CP การจบบอสการโจมตีหรือพลังป้องกันต่างๆเนี่ยควรที่จะมีเยอะหน่อย จากที่ผมดูมานะเพราะว่าอย่าง V เนี่ยผมยังลงน่าจะลงไม่ไหวผมก็เลยคิดว่า น่าจะรอสักพักหนึ่งน่าจะสักประมาณสัก125ขึ้นไปน่าจะโอเคละ เพราะว่าผมค่อนข้างที่จะชอบ เขาเรียกอะไรดีให้มันยากหน่อยอ่ะให้แบบว่าเขารอให้มา135ใช่ไหมตาม cap แต่ว่าถ้าเราไปลง135มันก็ค่อนข้างที่จะเริ่มง่ายแล้วอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นพยายามสัก125เพื่อนๆไปลองเล่นแบบเนี้ยสนุกกว่า อ่ะบอสแบ่งเป็น2อย่างใช่ไหมมีลมธาตุลมสีฟ้าแล้วก็ธาตุสายฟ้าสีเหลือง ผมเลือกที่จะ แต่ผมลงคนเดียวใช่ไหมผมเลยเลือกที่จะมาตีตัวสีฟ้าก่อนเพราะว่าตัวสีฟ้าเนี่ย skill ไกลมันค่อนข้างเยอะกว่าตัวสีไอเหลือง เพราะว่า ผมเคยลอง test แล้วแหละเวลาเราไปตีตัวเหลืองเนี่ยตัวฟ้ามันจะแทบไม่ยอมมาหาเราเลยมันเลยดึงมาหากันไม่ได้นะคราวนี้เดี๋ยวมาดู skill มันก่อน skill ที่น่ากลัวของมันที่ทำให้เราเสียจังหวะแล้วกัน ที่เราให้ทำเสียจังหวะก็คือมันจะเรียกพายุไอตัวพายุก็จะได้พายุไอตัวสายฟ้าก็ได้เรียกสายฟ้าพายุเนี่ยมันจะหมุนไปเรื่อยๆคล้ายๆคอปเตอร์อะคอปเตอร์ใน ไอตัวดันปูอะ เพียงแต่ว่ามันไม่ได้สร้าง debuff เราหรอก สิ่งที่มันทำก็คือพายุมันจะทำให้เราล้มแต่ถ้าเป็นลูกสายฟ้าลอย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 มาเนี่ยมันจะทำให้เรา stun ซึ่ง2อันนี้มันทำให้เราเสียหลักได้นี่คือความยากของมัน2ถ้าเราอยู่ไกลจากตัวบอสเกินไปมันจะดึงคอเราเหมือนที่ผมโดนดึงเมื่อกี้เนี้ย มันจะดึงคอเราแล้วซึ่ง ในวีรชนนะผมอ่าน skill มาค่อนข้างที่จะแรงมากเพราะว่ามันจะทำความเสียหายเรา เป็นเปอร์เซ็นต์ของเลือดในฮิตสุดท้ายก็คือ 20% เลยหายวึ่มไปเลยต่อก่อนหน้านั้นก็ต่อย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  แล้วก็เมื่อกี้สังเกตไหม skill เตะ ทั้งสองตัวจะมี skill เตะซึ่งแรงมากระวัง ระวังดีๆ อย่างอื่นไม่มีอะไรเลยเวลาโหลดวงใหญ่เราก็แค่ dash เท่านั้นเอง โหลดวงใหญ่เราก็ dash พยายามหลบ dash ครั้งแรกให้ได้เสมอของวงใหญ่นะไม่ว่าจะ skill ไหนบอสไหนก็ตามถ้าหลบฮิตแรกได้ส่วนใหญ่มันจะ work กว่าที่จะไปหลบฮิตกลาง อย่างอื่นมีอะไรไหมอ้อจะบอก trick เวลาเราลงถ้าสมมติเราต้องไปลง V แล้วลง4คนแล้วอ่ะ ที่ผมคิดนะยังไม่ได้เคยลองลงว่ามันจะใช้ได้ไหม ก็คือผมจะแบ่งเป็น2ฝั่งเลยเพื่อไม่ให้ skill มันมั่วแบบเนี้ย จับเป็นคู่เป็นคู่ เพราะว่าสังเกตไหมว่ามันจะมีให้เราขัด CC มันได้ ขัด CC มันได้ก็คือแต่ละบอสเนี่ยมันจะมี3ช่องให้เราขัด ดังนั้นหมายความว่าอะไร หมายความว่า2คนก็สามารถขัดให้มันล้มหรือให้มัน stun ได้แล้ว เท่านั้นเอง ยังไงขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมวันนี้ เดี๋ยวไว้ยังไงถ้าผมลงวีรชนไหวแล้ว เดี๋ยวผมจะมาคอมเมนต์ด้านล่างนะว่าเป็นยังไงบ้างว่าที่คิดว่าจะใช้เนี่ยมันเป็นยังไงเนาะ ยังไงวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ